คุณผู้ชมครับสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับยังคงตึงเครียดอย่างต่อเนื่องนะครับและก็เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับฝ่ายทหารของไทยได้จับกลุ่มคนไทยจำนวน สิบเจ็ด รายนะครับลักลอบข้ามแดนมายังฝั่งไทยเพื่อหนีสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยในเขตปอยเปตนะครับแล้วก็ล่าสุดสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงมีเสียงปืนใหญ่ดังกึกก้องตลอดพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับ คุณผู้ชมครับสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วตลอดช่วงกลางดึกที่ผ่านมายังไม่มีเสียงปืนใหญ่ใดๆเกิดขึ้นนะครับแต่ในช่วงเวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเที่ยงวันนี้นะครับทีมข่าวยังได้ยินเสียงปืนใหญ่ดังต่อเนื่องกึกก้องทั่วบริเวณซึ่งคาดว่าจะมาจากพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาและบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้รับรายงานผู้สูญเสียซึ่งหน่วยงานในพื้นที่ก็ขอให้พี่น้องประชาชนบางส่วนนะครับที่ยังไม่ได้อพยพออกจากพื้นที่ขอให้ย้ายไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวและสถานที่ที่ทางราชการได้กำหนดไว้โดยเร็วที่สุดครับ และในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับกองทัพภาคที่หนึ่งมีการปฏิบัติการทางทหารนะครับของกองกำลังบูรพาโดยใช้โดรนทิ้งระเบิดที่หมายนะครับไปยังฐานปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายกัมพูชาฝั่งตรงข้ามบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาด้วยครับ และในช่วงเมื่อกลางดึกที่ผ่านมากองกำลังบูรพาร่วมกับชก.อรัญญประเทศและชุดควบคุมทหารพรานที่สิบสองและกำลังจากม หนึ่งพันสามสิบนะครับออกลาดตระเวนพื้นที่ช่องทางธรรมชาติบริเวณไร่อ้อยบ้านผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งระหว่างปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบกลุ่มคนไทยรวมสิบเจ็ดคนซึ่งประกอบด้วยชายสิบสามคนและหญิงสี่คนขณะเดินเท้าลักลอบข้ามแดนกลับมาจากฝั่งปอยเปตข้ามมายังราชอาณาจักรไทยครับ จากการสอบถามเบื้องต้นทุกคนให้การคล้ายกันว่าก่อนหน้านี้ทำงานเป็นแอดมินเว็บพนันออนไลน์ในฝั่งปอยเปตครับแต่ก็ตัดสินใจหลบหนีกลับเข้าไทยเนื่องจากสถานการณ์ระหว่างประเทศไม่ปกติโดยทั้งหมดนั้นระบุว่าได้จ่ายเงินให้ผู้นำพารายละ แปดพัน บาทเพื่อข้ามแดนทางช่องทางธรรมชาติแต่เจ้าหน้าที่ไม่พบตัวผู้นำพาในพื้นที่ครับ เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวคนไทยทั้ง สิบเจ็ด คนส่งมอบให้พนักงานสอบสวนสภ.คลองน้ำใสเพื่อดำเนินคดีข้อหาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายต่อไปครับ คุณผู้ชมครับสถานการณ์ในพื้นที่นะครับยังคงตรึงเครียดนะครับและขณะนี้ทีมข่าวนะครับที่ยืนรายงานอยู่ในขณะนี้ยังคงได้ยินเสียงระเบิดและเสียงเครื่องบินนะครับกึกก้องไปทั่วท้องฟ้าซึ่งทีมข่าวยังคงอยู่ในพื้นที่และรายงานให้กับคุณผู้ชมได้ทราบต่อไปช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณ